HIP News Update ที่สุดของเดือนสรุปกิจกรรมดาวเด่นของ HIP Global ต้อนรับปีใหม่ 2568 ด้วยข่าวสารและกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นจาก HIP Global มีการจัดกิจกรรมสำคัญเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีด้านความปลอดภัย รวมถึงกิจกรรมพิเศษในเดือนมกราคม ไฮไลท์กิจกรรมเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม 2567 30 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายน งาน Secure Tech Thailand 2024 จัดขึ้นที่ไบเทคบางนา งานแสดงเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยระดับอาเซียน ภายในงานมีการจัดสัมมนา AI and Its Application in Security Conference โดยสมาคม TSA ได้รับเกียรติจากนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เป็นประธานเปิดงาน พร้อมวิทยากรระดับโลกจากอุตสาหกรรม AI และความปลอดภัย ร่วมแลกเปลี่ยนความรู้และแนวทางในอนาคต 6-8 พฤศจิกายน Thailand Smart City Expo 2024 จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ งานนี้นำเสนอเทคโนโลยีเพื่อเมืองอัจฉริยะ เช่น IoT ระบบรักษาความปลอดภัย และจัดการพลังงานอัจฉริยะ นำเสนอแนวทางพัฒนาเมืองให้ทันสมัยและปลอดภัยยิ่งขึ้น 15 พฤศจิกายน อบรมระบบ LPR HIP ร่วมมือกับบริษัท คอมเทลแซ จำกัด จัดอบรมเกี่ยวกับการใช้กล้อง LPR Camera CMZ88 Pro ระบบอ่านป้ายทะเบียนรถที่มีความแม่นยำสูง 19 พฤศจิกายน MOU ด้าน AI และ IoT คุณทวีชัยหยางในนามนายกสมาคม AIoT ไทยสากล ได้ลงนาม MOU ร่วมกับ AIM Asia เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรม AI และ IoT พร้อมทั้งรับรางวัลเกียรติยศในฐานะผู้นำด้านเทคโนโลยีเครือข่าย 29 พฤศจิกายน Training Solar Cell จัดหลักสูตรอบรมสำหรับตัวแทนที่สนใจธุรกิจโซลาร์เซลล์ ให้ความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับการติดตั้งและดูแลระบบพลังงานแสงอาทิตย์ 5 ธันวาคม อบรมซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟ กิจกรรมเพื่อส่งเสริมความปลอดภัยให้กับพนักงาน HIP Global 12 ธันวาคม อบรมหลักสูตรเริ่มต้นการขายโซลาร์เซลล์ สอนพื้นฐานและกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจโซลาร์เซลล์อย่างมืออาชีพ 25 ธันวาคม HIP จัดคริสต์มาสปาร์ตี้ มีการประกวดแฟนตาซี แจกของขวัญ และมอบรางวัลให้กับพนักงานดีเด่น กิจกรรมเด่นเดือนมกราคม 2568 คุณทวี ชัยหยาง นายกสมาคมผู้ประกอบการระบบรักษาความปลอดภัยไทย และสมาคมผู้ประกอบการระบบรักษาความปลอดภัยไทย ได้รับเกียรติบัตรจากนางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ในบทบาทการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา 23 มกราคม จัดเทรนนิ่งระบบ Access Control HIP จัดอบรมพิเศษเกี่ยวกับการควบคุมระบบการเข้าออก เพื่อเสริมทักษะและความชำนาญให้กับผู้ที่สนใจ 28 มกราคม HIP จัดงานตรุษจีน Happy Chinese 2025 HIP จัดกิจกรรมฉลองตรุษจีน แจกอั่งเปา กิจกรรมภายในงาน และมีการแสดงสุดพิเศษ เพื่อสร้างความสุขให้แก่พนักงานและพันธมิตรทางธุรกิจ สปอยกิจกรรมเดือนกุมภาพันธ์ 2568 13 กุมภาพันธ์ อบรมระบบอ่านป้ายทะเบียน HIP Easy LPR ผู้เข้าร่วมจะได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ในการใช้ระบบอ่านป้ายทะเบียนรถ ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหาร จัดการระบบการจราจรและความปลอดภัย เปิดตัวโซลูชันใหม่ HIP Easy Time ติดตามข่าวสารและกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage HIP Global HIP ผู้นำนวัตกรรมเพื่อความปลอดภัยและเทคโนโลยีแห่งอนาคต